ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วน ประกาศเตือนหย่อมความอากาศต่ำกระทบ 8 จังหวัดระวังน้ำท่วม แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอังคารที่ 29 มีนาคม โดยล่าสุดทางด้านของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของการเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากหย่อมความอากาศต่ำปกคลุมภาคใต้ทางตอนล่าง และประเทศมาเลเซีย โดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ได้ติดตามสถานการณ์สภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา เนื่องจากจะมีหย่อมความอากาศต่ำปกคลุมชายฝั่งเวียดนามตอนใต้ และจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ตอนล่าง และประเทศมาเลเซียในวันที่ 1-2 เมษายน 2565 ส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางแห่ง ด้านกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ วิเคราะห์สถานการณ์น้ำจากการคาดการณ์วันแมปของกรมอุตุนิยมวิทยา และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน พบว่ามีพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในวันที่ 2-4 เมษายน 8 จังหวัด ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้เตรียมความพร้อม ดำเนินการดังนี้ 1. ติดตามสภาพอากาศ สถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง ปริมาณฝนสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตร ใน 24 ชั่วโมง และจุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำ 2. ปรับแผนบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำ พิจารณาความเหมาะสมในการระบายน้ำในลำน้ำ แม่น้ำ ให้สอดคล้องกับการขึ้นลงของระดับน้ำทะเล 3. เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำหลาก เตรียมความพร้อมบุคลากร เครื่องจักรเครื่องมือ ระบบสื่อสารสำรอง พร้อมบูรณาการให้ความช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนได้ทันที 4. ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนล่วงหน้า ให้ประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ เตรียมความพร้อมอพยพได้ทันท่วงที หากเกิดสถานการณ์ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ